ตัวนี้พี่โอชยันซื้อให้ครับ พี่โอชยันฟาร์มซื้อให้ครับซื้อให้หมายความว่าคือแกไปดูแล้ว
ค่ะ
คิดว่ามันต้องเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีได้ในอนาคต
อืม
อีกตัวหนึ่งก็เลย คุยกันว่าเฮ้ยชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้ชื่ออะไรอะคะคุณน็อต
ไข่มุกขาวครับ
ไข่มุกขาวอ๋อ
ครับ
โอ้ คุณแม่มองว่าผ่านคุณโอมาก็ถือว่าไม่ธรรมดานะคะ
ก็เป็นฟันที่ ฟันน้ำนมเพิ่งหลุด
ค่ะ อ๋อ
ยังฟันเพิ่งหลุดยังไม่ขึ้นเต็มเลย
โอ้แสดงว่าเขาก็ยังเบบีอยู่ยังเด็กๆอยู่นะคะเนี่ย
ครับก็ประมาณ26-27 เดือน
โอ้สองปีสองปีนิด
ครับสูง 153
ๆโอ้ยังใหญ่โอ้
แต่ว่ามีดีที่ลำตัวกับกระดูก
อืม
เขาหัวกะโหลก
ใช่ใช่เขาใหญ่มากเลย
ใช่ครับ
โอ้ แล้วตอนนี้ทำไมถึงจากเมื่อก่อนที่คุณแม่มาคือยังไม่มีเผือกเนาะ
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเผือกแล้วทำไมตอนนี้คุณน็อตถึงมาสนใจเรื่องควายเผือกเพิ่มมากขึ้นนะคะคุณน็อต
ผมว่าควายเผือกมันก็ดูแล้วมันมีเสน่ห์ดีนะ
ค่ะ
ทับตัวเมียอยู่เหมือนกัน ปล่อยธรรมชาติกับแม่ที่เป็นสายเผือก
อ๋อเพื่อแบบว่าลูกออกมา
ก็ขาว
เผือก 100%
ตั้งใจให้มันขาว
อืม
แล้วก็ทีนี้ก็การดูแลคือกินอิ่มนอนหลับแต่ว่า ไม่ได้อาบน้ำซักแฟซ่าอะไรหนักหนามันก็เลยยังเหลืองๆอยู่
อืมก็
ครับ
มาอยู่กับคุณน็อตได้ไม่กี่ถึงเดือนไหมคะเนี่ยตัวนี้
ตกเกินแล้วครับ
เกินเดือนแล้ว
มาอยู่กับผมได้ประมาณ3 เดือนไปประกวดงานอุทัยมาแล้ว
แล้วตอนนั้นเนี่ยคุณน็อตได้ราคามานี่ ถึงล้านไหมคะตัวนี้
เอาจริงๆเลยนะครับ
อ่า
ซื้อมาแค่300,000ซื้อมาแค่300,000ซื้อมาแค่300,000
300,000 บาท อยู่กับคุณน็อตมา3 เดือน ในราคา
คือวันที่ซื้อ
ค่ะ
วันพฤหัสก่อนงานอุทัย
ค่ะ
ซื้อมาแล้วก็ได้2 วัน
อืม
เรา พ่วงมากับพรรษา ไปประกวดที่งานอุทัย
อ๋อที่งานอุทัยที่ผ่านมาเมื่อสิ้นปีใช่ไหมคะ
ครับ ครับก็ลงในรุ่นควายเผือก
ค่ะ
ซึ่งคละเลยงานอุทัยนี่เขาจะคละหมดเลยฟันน้ำนมอะไรตอนนั้นเขายังไม่หลุด
อ๋อคือศูนย์รวมเผือกทุกรุ่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
คละทุกรุ่นเลยก็ยังได้ที่6
อ่า ตัวเนี้ยเหรอคะ
ครับก็ถือว่า
ก็โอเคนะ
สาย ตาของพี่โอที่ซื้อให้ก็ไม่ธรรมดา
ใช่ใช่
เพราะว่าควายเผือกมาทั้งประเทศ แล้วก็คละรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ฟันหลุดกี่คู่ก็คือประกวดรวมกันหมดลำตัวดีมาก
อืม
ลำตัวดีมากคือ หลังตรงแล้วลำตัวยาวขนานหนา
ค่ะ อ่า
กระดูกดี หัวใหญ่แล้วเขาใหญ่มาก
ใช่ใช่หน้าผากนี่ดูเข่าเขานี่นะคะ
ครับ คือควายตัวนี้ ผมว่า มันจะเหมือนกับเจ้าทองเอก
อ๋อใช่ใช่ไหมพี่เต๋อ
ใช่
พี่เต๋อบอกว่าเขาเหมือนทองเอกมากเลย
ครับเขาแล้วก็หน้าความหนาความลึกอะไรเหมือนทองเอก
แต่เขาไม่ได้ทายาททองเอกเนาะเขาเป็นทายาทของแก้วฟ้า
ไม่ใช่ครับเป็นทายาทแก้วฟ้า เหมือนทองเอกตัวที่พี่แคทขายไป3.5 ล้านนะฮะ
อืมค่ะ
เหมือนมากแต่ว่าอันนี้คืออายุเขาน้อยกว่า
อืม
ครับแล้วความหนากระดูกขาแข้งเล็บอะไรมันดีอ่ะ
อืม
ถือพี่โอซื้อให้ก็ถือว่า
300,000นี่ไม่แพงเลยนะ